เป็นต้นไม้น้ำน้ำมันจะเย็น
เด็กน้อยไปไหนหมดเนี่ย เอาเด็กน้อยมาตะลูดให้ดูหน่อย น้ำเย็นเจี๊ยบ
ลงมาเลย
เนาะเอารูปแม่ค้ามาสไลเดอร์ให้หน่อย
จ้างสิบบาท
วันนี้ไม่มีเด็กนะคะ ก็เลยไม่มีใครสไลเดอร์ให้
มีแต่ว่า เออไม่ไกลว่ะ ถ้าเกิดมาจากถนนเข้ามานะ โอ้เด็กน้อยเป็นที่หมายปอง เยอะในที่สุดเราก็มาถึง
เขาเรียกว่าอะไรคะ
นู่นไงนู่นน้ำไหลจากๆอยู่
เขาเรียกว่าอะไร
วัดถ้ำ
นู่นไงมีน้ำ
โอ้
โพธิสัตว์
แน่นอนเลย
ยมีคนมาเล่นนะเต็มเลย
เออมีน้ำ
เออมีร้านค้าชุมชนมีคนมาเล่น
อ่าน้ำพญานาค
เออมีของขายมี
ป้าออกมาจากปากพญานาคนะ
มีของขายของกิน
สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง YayNoi channel นะคะ วันนี้เพื่อนๆคะเราพาเพื่อนๆมาดูสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ที่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่วัดถ้ำโพธิสัตว์นะคะ เขาบอกว่ามีน้ำนะคะไหลออกมาจากถ้ำนะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ จะมีแค่ สองสาม วันเท่านั้นนะคะ วันนี้เราโชคดีนะคะ มาก็มาเจอพอดีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ในช่วง สองสาม วันนี้นะคะ ก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะ เป็นคนในชุมชนนะคะ ก็มาขายของขายของกินนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดเลยค่ะ
ไป
เป็นที่พึ่งของต้นไม้เหรอ
ฮะ
เป็นที่พึ่งของต้นไม้เหรอ
อืม โอ้ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก โอ้นี่นะคะ เรียกอะไรนะคะถ้ำโพธิสัตว์เหรอคะ
ครับ
ถ้ำโพธิสัตว์ โอ้
เป็นต้นไม้ น้ำมันจะเย็น
ไม่มีใครตะลูดลงมาให้เลยอ่ะ
นี่เด็กน้อย
เด็กน้อยไปไหนหมดเนี่ย เอาเด็กน้อยมาตะลูดให้ดูหน่อย
โอ้น้ำเย็นนะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
น้ำเย็นเจี๊ยบ
น้ำน้อยหนู
ลงมาเลย
ต้องเอารูปแม่ค้ามาสไลเดอร์ให้
เนาะเอารูปแม่ค้ามาสไลเดอร์ให้หน่อย
จ้างสิบบาท
วันนี้ไม่มีเด็กนะคะ ก็เลยไม่มีใครสไลเดอร์ให้
มีแต่ว่า อ๋อคุณมันมีหนังเรื่องนึงนะ เรื่องอะไรวะ
ถ้ำโพธิสัตว์เหรอเนี่ย
เออ
ถ้ำโพธิสัตว์
มันมีเรื่องอะไรวะ
อยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเล
บ่วง บ่วงมีคอมอะไรสักอย่างเป็น
ย กรุณาถอดรองเท้านะคะ เราก็จะขึ้นไปทางนี้นะคะ
เราที่เขาเรียกมันไม่ได้
มาดูซิว่าน้ำเย็นไหม ว้าว เดี๋ยวระวังลื่นนะคะ
นั่นเหรอคะ
บอกตัวเองเนี่ย <laughs> ว่าระวังลื่นนะคะ
ที่ถึงเวลาที่เรียนเลย พี่สีลงอะไรคะพี่
ไม่มีเด็กมาเล่นสไลเดอร์ให้ดูเลย
ก็เป็นวันเสาร์ครับ
ถ้าหนูถ้าหนูมีชุดเปลี่ยนหนูก็อยากจะลง
เสาร์อาทิตย์
ใช่ไหมคะ มันก็อยากลงเหมือนกัน
สไลเดอร์ลงเลยเหรอ
อยากสไลเดอร์ลงไป นี
โอ้ยมั่นเย็นใจ
น้ำเย็นใสมากเลย น้ำใสมาก
เอารองเท้าเก็บไว้ข้างหลังแล้วก็เดินไปก่อนนี่ถือถ่ายรูปเลยเอาเลย
อื
นี่ไงน้ำออกมาจากรูถ้ำ
มอุ้ยเราต้องไปดูนะคะ เราต้องไปดูน้ำจากรูถ้ำค่ะ
ผมไม่ต้องถอดรองเท้าเลย
เราจะไปดูตาน้ำกันนะคะ ว่า มัน ไหลมาจากทางไหน เป็นน้ำผุดเหรอคะ เป็นน้ำผุดมาจากทางโอ้เย็นมากเลย โอ้ สุดยอดเลยค่ะ มีน้ำนะคะ ตกลงมาจากถ้ำ เป็นน้ำตกอยู่ในถ้ำนะคะ คือน้ำนะใสมากนะคะ น้ำนะใสมาก นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นทางทางน้ำเป็นน้ำตกลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะไหลออกมานอกถ้ำ ไหลออกมาตามปากถ้ำ นี่ค่ะ น้ำก็จะไหล ไหลลงไปด้านล่าง พญานาคนะคะ ไหล เย็น น้ำเย็นมาก ใสดีเนาะ น้ำมันใสมาก อยากให้เห็นความใสของน้ำ
ไม่ไม่เคยมา
น้ำใสมาก
แล้วมีปะ พวกกับน้ำส้มเหรอ
อืม
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ
เขาจะมาท่อนี้ รถจะตั้งนี่ มันก็แบบเรือให้ตัว
โอ
ไปเดินลงไปกั้น
เป็นตาเล่นตาลูดจังเลย
เออเนี่ย เห็นใน TikTok เด็กน้อยลงตึ๊ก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 
เด็กน้อยลงตรูตรูตรู อ๋อ
นะมันอยู่นะ
ไป
มันวิ่งแล้วก็
หลังจากที่เราขับรถออกมาจากวัดถ้ำโพธิสัตว์นะคะ ก็มีร้านอาหารแนะนำนะคะ เป็น ร้าน นาลุงเหน่งนะคะ ขายอาหารส้มตำอาหารตามสั่งนะคะ บรรยากาศวิวดีมากค่ะ แนะนำเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย